ย กูก็นึกว่าจะได้เจอเดือนคนนู้นคนนี้ที่นี่ มีแต่มึงเนี่ยอดแซบ
มึงบอกกูหล่อไม่ใช่ไง ถึงได้ดันกูเป็นเดือนเนี่ย
เออเอาเหอะ กูดันมึงอ่ะก็อย่าลืมเอาสายสะพายมาฝากกูด้วยก็แล้วกันเนาะ ไม่ก็เอาเพื่อนมึงอ่ะ มิ่งขวัญนะมึงคนอะไรแซบแซบว่ะ คือแบบกูเห็นเราน้ำลายหกตลอดเลยอะมึงนะ
มึงอยากได้จริงปะ เดี๋ยวกูใส่พานถวายให้เลย
เอามาเถอะค่ะ นั่นน่ะว่าที่เดือนมหาลัยเลยนะ
นี่ มึงไม่คิดว่ากูจะชนะบ้างเลยเหรอ
เอาจริงนะมึง แค่มึงติด top three อ่ะมึงก็เก่งแล้วค่ะ แต่ที่กูดันมึงอ่ะไม่ใช่เพราะว่ามึงหล่อที่สุดนะ แต่ในเอกเราที่เป็นผู้ชายอ่ะมึงอ่ะหน้าตาดีสุดแล้วอืม แต่ก็ ดีแบบสวยๆอะเนาะ ไป
สวยเชี่ยอะไรของมึงวะ
เร็วๆ
ไป อึ๊บจ้ะไป
ดันเข้ามาอีกมึง
โอเคยัง
ขยับมาอีก
อืม
อีกนิดได้ปะ
เอาเอาอีกเหรอ
เออ แล้วก็ กอดกูด้วยมึงเดี๋ยวตก
ต้องกอดด้วย
เออปลอดภัยไว้ก่อนมึง เร็วๆกอดแน่นๆเดี๋ยวตก
เอาจริงเหรอ
นั่นอีกได้ปะ
เอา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 
เออเออ พร้อมนะ
อะไรของมึง